สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอ ยู จี Phone เป็นแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มได้ง่ายและสะดวกมากขึ้น ยู จี Phone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์เหมือนมีมือถือหนึ่งเครื่องที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนเลยถึงแม้จะปิดมือถือปิดเน็ตปิดคอมไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อม หรือว่ากลัวเปลืองค่าเน็ต ยู จี Phone สามารถช่วยตรงนี้ได้มากๆเลย ราคาเริ่มต้นแค่วันละ สิบ บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็นตัว เอ็ม วี ไอ พี นะครับ ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นถึง หนึ่ง เท่า แต่สเปคมันจะสูงกว่าแพ็คเริ่มต้นเกือบ สาม เท่าเลยตัว เอ็ม วี ไอ พี จะแพงนิดหน่อย แต่ใช้ดีกว่าและสบายกว่าแน่นอน ใครสนใจที่อยากจะดาวน์โหลด ยู จี Phone สามารถโหลดผ่านลิงก์ด้านล่างคลิปของผมได้เลย สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ผมขอแนะนำนี่เลย ร้านเจ๊น้ำการค้า เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอน มีแพ็กเกจหลากหลายให้เพื่อนๆเลือกเติม ไม่ว่าจะเป็นเกมไหนๆที่เพื่อนๆเล่นอยู่ รับรองว่าเติมถูกแน่นอน มีช่องทางการติดต่อที่ง่าย ไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook หรือว่าทาง ไลน์ แอดเลยก็ได้ เพื่อนๆสามารถทักเข้าไปสอบถามรายละเอียดได้เลย อย่าลืมนะครับ ใครที่อยากเติมเกมมือถือต้องร้านเจ๊น้ำการค้าเท่านั้น เอาแล้วครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะฮะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel นะจ๊ะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Fire Saga นะครับผมซึ่งตัวเกม Fire Saga เนี่ยผมเคยเล่นมานานและเคยเล่นมาหลายคลิปแล้วก็นานแล้วด้วย ก็ไม่นานเท่าไหร่หรอกประมาณ สองสาม เดือนที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ก็ไม่ได้เล่นแล้ว แต่ว่าล่าสุดเนี่ยมีอัปเดตเข้ามาคือมีกิจกรรมให้เราเข้ามาเล่นในเกมนี้ มีเซิร์ฟใหม่ๆเปิด ถ้าเราเล่นเซิร์ฟประมาณหกร้อยกว่าขึ้นไปนี่แหละ มันจะเล่นแล้วได้เงินด้วยเว้ย ได้เงินเป็น True Money นะ ผมเห็นมันโฆษณา ผมก็เลย เอ๊ะ ไอเกมนี้เราเคยเล่นนี่หว่า เราก็เลยโหลดมาลองเล่นใหม่อีกทีหนึ่งแล้วจำรหัสเดิมไม่ได้แล้วก็เลยลองเล่นใหม่ดู ปรากฏว่าก็ได้เงินจริงๆนะ วิธีการได้เงินมันคือ อ่ะ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง อ่า ส่วนวิธีการเล่นหรือวิธีการทำอะไรต่างๆในเกมนี้เนี่ย ผมได้ทำคลิปไว้หลายคลิปแล้วนะครับผม เพราะว่าผมเคยเล่นมาก่อนแล้ว หลังจากนี้ผมจะอธิบายว่ามันได้เงินยังไง แล้วถอนได้จริงหรือเปล่า อืม อ่ะ วิธีการคือเราเข้ามาเล่นเกมเสร็จแล้วใช่ไหม เราสร้างตัวละครเสร็จแล้ว มันจะมีเมนูนี้ขึ้นมา นี่เมนูนี้ อันนี้คือชื่อตัวละครถาวัฒน์เนี่ย <laughs> ผมให้มันสุ่มชื่อให้ แล้วก็ระยะระยะเวลากิจกรรมหลังจากเราสร้างตัวละครเสร็จแล้วปุ๊บ มันจะนับถอยหลังเลยคือ ยี่สิบเก้า วันนะฮะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ใน ยี่สิบเก้า วันก็จะมีภารกิจให้เราทำ นี่เห็นไหมจะมีสร้างตัวละครแล้วเล่นให้ถึงเวล สิบห้า ภายใน สาม วัน จะได้รับ สอง บาท เนี่ยผมก็ได้แล้ว อันนี้ได้แล้ว นี่แล้วล่าสุดผมก็ถึงเลเวล เลเวล หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็ได้รับอีก หนึ่ง บาท ก็กดรับไป แล้วก็ เขาจะมีภารกิจเรื่อยๆครับผมคือถึงเลเวลสองร้อยยี่สิบภายในสามวัน สองร้อยแปดสิบสามวัน สามร้อยยี่สิบเจ็ดวันเนี่ยมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเลยจนผมก็เห็นว่าเอ๊ะมันก็แค่บาทสองบาทแต่ว่าพอภารกิจตรงนี้เนี่ยเจ็ดวันสี่ร้อยห้าสิบแล้วก็สี่ร้อยเจ็ดสิบภายในเจ็ดวัน สี่ร้อยแปดสิบภายในเจ็ดวัน หนึ่งพันสามร้อย เลยนะห้าร้อย อันนี้ สามพัน โหผมก็เลยลองกลับมานึกดูว่าเอ๊ะตอนที่เราเล่นหนักๆตอนนั้นอะ เราเล่นถึงเลเวลสี่ร้อยกว่าๆเนี่ยมันใช้เวลากี่วันวะ ผมจำได้ว่ามันไม่น่าถึงเจ็ดวันว่ะ เออแล้วทำไมมันให้เยอะขนาดนี้นะแล้วมันจะถอนได้จริงหรือเปล่า ตอนนี้ผมเล่นได้ ผมถอนไปแล้วรอบนึงมันเหลืออยู่สามบาท เนี่ยวิธีการถอนก็กดเข้ามาที่ส่วนตัวตรงนี้แล้วก็กดแลกเปลี่ยนได้เลยแล้วก็เลือกจำนวนเงินที่เราจะถอน นี่เห็นปะ เลือกได้เลยแล้วก็ถอนเป็น True Money ผมลองถอนดูสองบาท พอถอนสองบาทเสร็จแล้วเนี่ย ไอตัวสองบาทจะหายไปอ่า พอถอนสองบาทเสร็จแล้วไอตัวสองบาทจะหายไป คราวนี้เนี่ย มันก็จะเป็นสิบบาทยี่สิบบาทสี่สิบห้าบาทสองร้อยสามสิบบาทสี่ร้อยหกสิบบาท นะครับผมที่เราจะถอนได้หมายความว่าเราจะต้องถอนได้เป็น step step ไปแต่ว่าไอ้ตัวสองบาทที่ผมถอนอ่ะเข้าแล้วผมได้รับเรียบร้อยแล้วสองบาทก็ถือว่าถอนได้ แต่ภารกิจมันเนี่ย ภารกิจมันมีให้แบบว่าเป็นพันเลยนะคือเขาคำนวณมาให้ทั้งหมดเนี่ยรางวัลทั้งหมดคือจะได้ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ได้ สองหมื่น บาทเลยนะถ้าเราทำทั้งหมดได้ ภารกิจทั้งหมดเนี่ยทำได้เนี่ยใช้เวลาอยู่ที่สามสิบวันถ้าทำได้เลเวลหกร้อยเก้าสิบเก้าภายในสามสิบวันได้ สามพัน บาท แล้วจะถอนยังไง เออผมอยากรู้ว่า จะถอนยังไงเพราะว่า ตรงนี้เนี่ยมันสูงสุดแค่สี่ร้อยห้าสิบบาท หรือยังไงวะ จำนวนที่ต้องการถอนออกก่อนกรุณาเลือกจำนวนเงินที่ต้องการถอนออกก่อน แล้วก็เลือกปึ๊บปึ๊บ ตอนแรกจะมีสองบาทผมลองถอนสองบาทแล้วถอนได้ แล้วก็เข้าบัญชีแล้วด้วยบัญชี True Money แต่ตอนนี้เหลือสิบบาทแล้วถ้าเกิดเราได้ สามพัน หนึ่งพันห้าร้อย ก็แล้วกัน เราจะถอนยังไง เพราะว่าอยู่ในนี้รวมรวมกันก็ไม่ถึง หนึ่งพันห้าร้อย อืมก็เลยแปลกใจนิดนึงแต่ว่ายืนยันว่าสองบาทอะถอนได้นะแต่หลังจากนี้เดี๋ยวขอเก็บให้ครบสิบบาท แล้วมาถอนให้ดูอีกทีนึงผมจะถอนให้ดูเป็น step step ไปเลยผมขอเล่นไปก่อน step ต่อไปของผมเนี่ยผมเลเวลสองร้อยก็คือเล่นไปเรื่อยๆเก็บเวลไปเรื่อยๆหลักๆคือเก็บเวลเลยจากที่อ่านดูเนี่ย คือเก็บเวลอย่างเดียวเก็บเวลอย่างเดียวการที่ผมจะได้สิบบาทเนี่ยผมตอนนี้ผมมีสามแล้วสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบผมต้องถึงเลเวลสี่ร้อยยี่สิบสามผมถึงจะถอนได้อีกทีนึงคือสิบบาท เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ถึงสี่ร้อยยี่สิบสามดูแล้วก็ถอนให้เพื่อนๆดู แล้วผมก็จะเล่นไปเรื่อยๆแหละไม่รู้ว่าระยะระยะระยะอะไรระยะเวลาเจ็ดวันเนี่ยผมจะทำทันหรือเปล่าผมจะทำผมผมอยากให้มันถึงสักห้าร้อยเนี่ยผมอยากลองดูว่าไอ้ห้าร้อยเนี่ยมันจะถอนได้จริงๆหรือเปล่าเนาะ คือสูงสุดที่มันมีให้เราเลือกคือ สี่ร้อยหกสิบ อ่ะ ผมก็จะลองทำให้มันหมดแหละ เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนึง แล้วก็วิธีการเล่นเกมนี้ก็ไม่ได้เล่นยากครับผม เป็นเกมแนว Pay to Win เติมแล้วก็เทพ เข้ามาเล่น ถ้าเราคิดว่าเกมมันสนุกเราก็เติมแพ็ค เติมครั้งแรกเนี่ย แล้วก็จะได้อาวุธ หรือว่าอะไรเงี้ย ผมก็กะว่าจะเติมอยู่อะ นิดๆหน่อยๆแล้วลองเล่นดู คือถ้ามันถอนได้จริงมันก็จะคืนทุนนึกออกไหม เติม ห้าร้อย บาท เติมแพ็ค สี่ร้อยเก้าสิบ เนี่ย เติมครั้งแรกได้ถึงม้าอัศวินตัวนี้เลย แค่นี้ก็พอเล่นได้แล้ว แล้วหลังจากนั้นผมก็จะมาเล่น เอาแต้มพวกนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็แลกออก คือถ้าผมแลกได้ สิบ ยี่สิบ จนมาถึง สี่ร้อยหกสิบ เนี่ย ก็ ก็คืนทุนแล้วนะ อืม อาจจะกำไรนิดหน่อย ถ้าเติมไปแค่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท แต่ไม่รู้ว่าจะทำทันหรือเปล่า เพราะว่าผมก็จำไม่ได้แล้วว่าเล่นนานแล้ว เพราะตอนที่ผมเล่นน่ะ การที่จะถึงเลเวล สี่ร้อยแปดสิบ อะไรอย่างเงี้ยได้ หรือ สี่ร้อยเจ็ดสิบ อะไรอย่างเงี้ยได้ มันใช้เวลา เจ็ด วันพอไหม จำไม่ได้แต่คิดว่าน่าจะพอนะ เออ คิดว่าน่าจะพอนะ อืม เพื่อนๆ หลายคนอาจจะเห็นว่ามันก็มีขึ้นโฆษณามาใช่ไหม ว่าเกมเนี้ยมันเล่นแล้วถอนตังค์ได้จริง อ่ะ ผมมาเล่นแล้ว สอง บาทจะถอนได้ เดี๋ยวหลังจากนั้น สิบ บาทถ้าถอนได้ไม่ได้เดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังอีกทีนึงนะ การถอน หนึ่ง ทีเนี่ยมันใช้เวลา สี่สิบแปด ชั่วโมง ใช้เวลาอยู่ สี่สิบแปด ชั่วโมงในการถอน หนึ่ง ครั้งนะครับผม เห็นไหม แต่ที่จริงแล้วไม่ถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงแป๊บเดียวเงินก็เข้าแล้วประมาณ สองสาม ชั่วโมง เงินก็เข้าแล้ว สอง บาท แต่ว่าละอันนั้นแค่ สอง บาทอ่ะมันก็ไม่น่าจะยากหรอก แต่ถ้าหลังจาก สอง บาท คือ สิบ ยี่สิบ บาทเนี่ยมันจะเริ่มได้ไหม มันจะถอนได้ไหม ผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟัง ถ้าใครอยากรู้ก็รอติดตามกันนะ กดติดตามไว้ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูทดสอบให้ดู คือจริงๆเนี่ย ถ้ามันไม่ต้องเติมสักบาทเลย แล้วมันสามารถเล่นไปได้ภายใน เจ็ด วันเนี่ย ให้ได้สัก ยี่สิบสามสิบ บาท คือเราเล่นสัก ห้าหก ตัวก็ได้นึกออกไหม ปั๊มเมลมาเยอะๆ เล่นสัก ห้าหก ตัว อืม เพราะว่าเกมนี้มันไม่ได้เล่นทั้งวันอยู่แล้ว มันก็จะมีระยะเวลาในการทำ quest ประจนภัยให้หมด เราเอาค่า Active ให้เต็ม แค่นั้น แล้วหลังจากนั้นก็ปล่อยออฟไลน์ได้ มันมีบอทออฟไลน์ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะครับผม แล้วก็ล่าบอสส่วนใหญ่จะเสียเวลาล่าบอสซะส่วนใหญ่สำหรับเกมนี้ ก็ประมาณนี้เป็นอัปเดตคร่าวๆนะว่าเกมนี้เล่นแล้วได้เงินจริง แต่ผมทดลองได้แค่ สอง บาท หลังจากนั้นเดี๋ยว สิบ บาท เดี๋ยวจะทดลองไปเรื่อยๆ ให้เพื่อนๆดูกันอีกทีนึงมาอัปเดตให้เพื่อนดูกันอีกทีนึง ถ้ามันได้จริงๆ แล้วมันไม่ต้องเติมสักบาทเลยแล้วมันเล่นได้เนี่ย ก็เป็นอะไรที่ดีมากเลย ผมจะปั๊มเลย อืม ผมจะปั๊มเลย แต่ว่านั่นแหละ ขอทดลองก่อน หรือถ้าใครเล่นแล้วได้จริงเนี่ย คอมเมนต์บอกหน่อยว่าได้หรือเปล่า มีคนเคยถอนได้ ห้าร้อย หกร้อย อะไรอย่างงี้ มีหรือเปล่า แล้วถ้ามันไปขึ้นไปเยอะกว่านั้นอ่ะ แบบหลักพันเนี่ย มันจะถอนยังไง หรือจะให้เราเนี่ยเอาแต้มเนี่ยมาเติมเกมแทนอะไรอย่างงี้หรอ อืม ไม่ใช่เงินสดอย่างนี้หรือเปล่า ไม่รู้ ต้องรอดูอีกที โอเค คลิปนี้ก็ไปละ ใครอยากเล่นก็ลองโหลดมาเล่นได้ Fire Saga พิมพ์ใน Play Store ได้เลย มีให้โหลดนะฮะ เล่นง่ายไม่ยากก็สนุกอยู่นะ สมัยก่อนผมก็เล่นอยู่ เติมไปสี่ห้าพัน ตอนนั้นไม่แจกกูสักกระบาทเดียว อืม รู้งี้ไม่เติมแล้วมาลองมาเติมตอนนี้ดีกว่า โอเค ไปละ บ๊ายบาย